อืม
นะครับ แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งมิเตอร์จะเดินนี่
อืม
นะครับอ่านี่ก็แสดงว่าตอนนี้เนี่ยน้ำมีการรั่วอยู่ภายในระบบบ้านคุณ
ครับ
ซึ่ง กว่าจะเติมจากหกหุนไปเติมนิ้วก็คือใช้เวลานาน นะครับ นี่เดี๋ยวเราจะดูต่อไป พอเต็มท่อนิ้วปั๊บ น่ะหมุนต่อ เห็นไหม
อืมครับ
นะ
อืม
อ่าทีนี้เนี่ยด้วยความที่ของคุณเป็นท่อนิ้วโอเคครับจากการใช้งานถือว่าดีมากสำหรับท่อนิ้วนะในการ อ่าเขาเรียกว่าจ่ายน้ำถือว่าดีเนาะแต่ปัญหาของมันก็คือ ท่อนิ้วเวลาทำงานมันต้องใช้พื้นที่ใหญ่ในการแก้ไข เพราะเวลาตัดต่อมันใช้พื้นที่แคบไม่ได้
ก็คือฝั่งนี้นะพี่หรือว่า
ไม่ใช่ผมพูดถึงในบ้านอืมอืมอืม
ในในนู้นอือฮึ
นะครับเนี่ยเห็นไหม แล้วแน่นอนรั่วใต้ดินแน่นอน
ครับ
นะครับแล้วก็สิ่งที่การรั่วแบบนี้มันทำให้ปั๊มคุณเดินเป็นจังหวะจังหวะจนทำให้ถัง
อืม
accumulator ของคุณเนี่ยเสียไปด้วย
ครับ
นะครับนั่นคือสิ่งนั้นแล้วถ้าเป็นลักษณะของทริปนะครับ เมื่อกี้เปิดเราเปิดปั๊มไว้อยู่เนี่ยถ้าเกิดว่ามีการช็อตหรือการไหม้ของตัว capacitor หรือต่างๆเนี่ย
อือฮึ
นะครับที่คุณอาจจะพอจะหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตได้เนาะมันก็จะมีการไหม้หรือการอะไรอย่างเงี้ยแต่มันไม่มี นะครับไม่มีกลิ่นไหม้ของตัวอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์
อืม
นะครับคาดว่าน่าจะเป็นเรื่องของ servo motor ถ้าร้อนจัด
ครับ
นะครับถ้าทำการช็อต
แต่ว่าไอ
ก็จะมองแล้วผมมองแล้วว่าน่าจะเป็น แค่มองนะผมยังไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับมันนะ
อ่าฮะ ครับ
ว่าน่าจะเป็นเรื่อง ของ servo ทองแดงมอเตอร์ละ
ข้างในเลยเหรอ
ใช่ แรงดันมันไม่พอของคุณก็ต้องเล่นใช้อุปกรณ์ที่เพิ่มแรงดันเข้าไป
ครับโอเคเข้าใจ อืม
ในส่วนตรงนั้นเนี่ยของคุณอะโดนเต็มคอร์สเลยอะนะ แล้วก็มาดูเรื่องของ texture ผมค่อนข้างเคลียร์เลยนะเวลาผมทำงานเนี่ย
ครับ
texture ของคุณและประสบการณ์ที่ผมทำกับหมู่บ้านนี้
ครับ
มีสิทธิ์ทุบซิงค์ ทุบชั้น
อ๋อ
มีสิทธิ์นะครับเอาเอานี้ก่อนนะเอาแค่ตรงนี้ก่อนนะที่ผมคาดเดานะ
อืม
เดี๋ยวเรามาสำรวจกัน
ทุบเนี่ยนะทุบหัวนี่เลย
ใช่ ใช่ทุบตัวนั้นนะ นะ
ครับ
อ่ะ ถ้าแบบว่ายังเก่งอ่ะไม่ต้องทุบอาจจะกินพื้นที่กว้างออกมาหน่อย นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันไปอยู่ตรงนั้นพอดี
อืม สวย
อาจกินพื้นที่กว้างแล้วก็กดลงลึกเรามุดเข้าไปทำ
อืม อืม
ซึ่งตรงนั้นมันก็ขึ้นอยู่ว่าใช่ไม่ใช่ อันนี้พูดให้เขาเรียกว่าพูดให้กำลังใจหรือการคาดเดาไว้ก่อนที่เหลือจะจริงหรือไม่จริง อยู่ที่เครื่องมันจะตอบเรา นะ
ที่มัน
พอก่อนก็ได้ครับแป๊บนึง ผัดที่ท่อโดยตรงนะให้คุณนะ
ครับ
อะตอนนี้ไม่เป็นไรคุณจะฟังออกไม่ออกไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการฟังให้ นะครับ ตอนนี้คือท่อเส้นนี้เป็นท่อที่จะเข้าบ้านถูกไหมก็คือท่อนี้ที่จะปั๊มเรา
ครับ
นะอ่าโอเค
ท่อใหญ่
ใช่ครับ เงียบไหมครับ เงียบไหม คุณลองใส่ทั้งสองหูผมว่าคุณจะเข้าท่ากว่านะ
ผมว่ามันก็มีเสียงเหมือนมีอะไรมา
อ่าอ่าคุณเดี๋ยวคุณลองฟังดู ดึงลงมานิดนึงครับอ่าโอเคครับผม โอเค นี่ผมไปใกล้ปูนคุณที่สุดแล้วนะ เงียบนะครับ อ่า เดี๋ยวผมมันจะเสียงแค่แตกต่างนี้น้ำเข้า มาจากข้างนอก นะครับตอนนี้คุณไม่ได้ยินอะไรเลยนะ ทั้งสองอันคุณจะไม่ได้ยินอะไรเลยคุณไม่ต้องออกครับ ฉีดทั้งวีดเลย
อืมถ้ามีวีดวีดจะมีครับ
ใช่วีดเลย นะครับ
ตรงที่ผมว่าเมื่อกี้เหมือน
ตรงนี้ ตรงวีดเยอะ
ตรงนั้นแต่ตรงเนี้ยได้ยินเสียงดัง
นี่คือวีดเยอะนะครับ โอเคนี่คือวีดแรก นะครับ และนี่ก็คือไม่ได้
ตรงเนี้ยต้องทำ
เพราะเป็นจุดที่คุณเข้าบ้านทั้งหมด
อืม
จุดเข้าห้องน้ำชั้นหนึ่งอยู่นี่ เนี่ยก็คือมาแต่ไกลเส้นตรงเนี้ย แล้วเข้าห้องน้ำชั้นหนึ่งแต่นี่คือผมจากของด้านด้านเฟสนู้นนะ
ครับ
ด้านหน้านะซึ่งผมไม่รู้ว่าตรงกันหรือเปล่าหรือมันเข้าแค่จากตรงนี้แล้วเข้าเข้า
อือฮึ
ซึ่งตรงนี้ผมไม่รู้นะอันนี้ แต่ที่ของของส่วนอื่นเนี่ยเขาเข้าแบบนั้นเหมือนกัน
ผมว่าน่าจะเข้าคล้ายๆกันเพราะว่ามี
อืม
มันก็มีรู เขาเรียกว่าอะไรรู
เปล่า ถ้ามันเป็นสามทางแล้วมันแตกตรงนี้ด้วย
อืม ยังไม่รู้อีกว่าตรงนี้เป็นสามทางด้วย
ถูกใช่เพราะฉะนั้นมันจะเข้าไปอยู่ใน step ตัวนี้ทันทีเช็ค pressure bubble
มันจะรู้เลยใช่ไหมว่าตรงนี้เป็นสามทาง
ใช่ครับมันออกไหมถ้ามันรั่วแล้วมันบุ๊บบุ๊บบุ๊บขึ้นมาให้จบเลยครับ นี่แหละครับคือ
แล้วพี่ถ้าประเมินการทุบอ่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอเอาให้ให้ให้ในเรื่องของ
ต้องเท่าไหร่
แผลโชว์ก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแผลไหนที่คุณควรทำสำสำคัญคือเรียกว่าเอ่อ ความเสียหายของแผลก่อน
ไม่ทำก็ได้เหรออย่างเงี้ยเหรอถ้าแบบแผลเล็กอะ
ไม่ใช่ถ้าแผลเล็กอ่ะ อาจจะไม่มีผลเท่าไหร่แต่ปั๊มของคุณมันเป็นปั๊มสามร้อย สามห้าศูนย์
อ่า
สามร้อย สามร้อยซึ่งแรง ซึ่ง อาจอาจจะใช้พวกเคมีหรือวิธีอื่น ถ้ามัน
อ่าในการปิดรู
ในการปิดรู ถูกไหม
อืมอืม
อ่ามันเราเราเราก็ต้องไปดูเอาว่า ขนาดไหน ได้เมื่อกี้ได้เข้าไปดูใน YouTube อ่ะ
ดูแล้ว
เป็นไงบ้าง
ที่ผมดูของไอ้ที่พี่ไปเช็คแบบนี้แหละ
อือฮึ
แล้วพี่ทุบของเขาทุบง่ายไม่แต่ต่อต่อเติม
อันนี้คือเรานี่ยังใช้เครื่องมือชุดเล็กอยู่
อืม
ฝั่งนี้ยังไม่มีปัญหา ผมได้ยินแต่เสียงหนัง ตรงนี้คือพื้นที่เดียวกันนะครับ
อือฮึ
อ่าฮะ อ่า ผมเปิดไว้เนาะเบามากเลยนะก็คือผมจะดู F meter ว่าเบาที่สุดนะ ตอนนี้ไม่มีนะ
ไม่ขึ้นคือไม่มีอ่ะ
ไม่ขึ้นคือไม่ใช่
อืม
เขียวเมื่อไหร่ขึ้นเลยเจอเลย
อืม นี่หนัก
มีไหม
มีนิดหน่อย
ไม่ไอ้เมื่อกี้มันเป็นเสียงจากนี้
อ๋อ
แอลหยุดก่อนแอลจะทำอะไรแอลไม่ต้องตัดต่อแอลยาวเลย อ่ะแล้วข้ามขยับเลย แล้วตั้งนะคุณได้ยินไหม
อ๋อเสียง
เสียงดัง
ตรงเนี้ย เห็นป่ะผมบอกแล้วคุณเจอหนึ่งแผล อยู่ตรงนี้เลยอีกหนึ่งแผลตรงโน้นอีกหนึ่งแผลตรงนี้หนึ่งแผล แล้วก็ตรงนู้นอีกหนึ่งแผล
อือฮะ
คุณเจอทั้งเส้นที่วิ่งเข้าวันนี้แล้วมันตัดต่อกันยังไงเพื่อไอ้เส้นนี้มันคงจะต้องวิ่งลงบ้านตรงนี้
อือฮึ
ได้ยินไหม
อยู่ตรงนี้เลย
ได้ยินได้ยิน
แล้วไอ้น้ำที่มาจากตรงนี้มาคุณเอาไม่หลบให้ผมหน่อย นะ โอเค นี่คือแผลหนึ่งนะนี่คือแผลหนึ่งนะเพราะเมื่อกี้ผมบอกแล้วผมได้ยินอยู่แถวๆนี้ใช่ไหมอืม
อืม เสียงไอ้นี่หรือเปล่า
ใช่ด้วย นะ ตอนนี้เดี๋ยวต้องเปิดนี่ก่อนปิดนั่นก่อน ก็แบบไม่ได้ใส่กาว
คืออะไรครับ ไม่ท่อไม่ใส่กาว
คุณไปดูวิดีโออีกอันหนึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดู
หมายถึงข้อที่ใส่ตัวล็อกหรือเปล่า
ใช่ถูกต้องอ่ะลองเข้าไป
ที่เป็น
ใช่ อารียา